สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว รถไฟรางคู่นะครับ ช่องเรารักรถไฟไทยวันนี้มาอยู่ที่151นะครับเพื่อนๆ ดูการทำงานนะครับ บุกป่า ลุยโคลน วันนี้เราอยู่กันที่151นะครับ RB 151
เราเติมแล้วมันเติมไม่ได้ PDF
มา เช็คหัวปิ้นนะครับ
ผมจะไอ้ก๊อปตัวนั้นไปใส่
มาเช็คหัวปิ้นแล้วอยู่กันที่ แม่กาหลวงนะครับเทศบาล แม่กานะครับตำบลแม่กา
ก็ได้นะ ส่งให้ไอ้
นะครับอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะเสียงแหบแล้วครับเพื่อนๆนะครับ
เพราะทาง ไอ้ เชียงราย
ปลายฝนต้นหนาวนะครับ151มีเสาอยู่72ต้นนะครับ
PDF นี่หมดสิทธิ์แก้ไขเลย
นี่แหละครับการทำงาน
ไม่แก้อยู่แล้วอ่ะแต่ไอ้ มันก๊อปเข้าไปใส่ไม่ได้
ทั้งหมด นะครับ72ต้นเมื่อวานนี้พา เพื่อนๆ นะครับไล่มาแต่ abutment แล้วก็เบอร์72ไล่มานะครับ ต่อจากเสาสัญญาณเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้เรา ผ่านหน้างานแล้วก็เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมอัปเดตกันทุกวัน72ต้น <coughs> นะครับ ขึ้นเยอะแล้วนะครับ72ต้น72ต้นขึ้นอยู่สัก กี่เปอร์เซ็นต์ดี เอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ที่ยังไม่ได้ขึ้น32ต้นนะครับ ต่อจากเคนไปนู้นนะครับ32ต้นยังไม่ได้ขึ้นเป็นรูปร่างเสานะครับ ก็เท่ากับเราได้40ต้นละ นะครับเพื่อน40ต้นละใช้เวลาปีกว่า40ต้นครับ เนี่ยอัปเดตง่ายๆคิดง่ายๆก็สักเท่าไหร่ 40% นะได้40 30 40% แหละนะครับ เฉพาะช่วง151นะครับ 30-40% นี่แหละ นะครับ มันจะมี step ต่อไปนะครับ step เป็นเสาแล้วก็ต้องหล่อหัวปิ้น step ต่อไปก็ วางคานหรือวาง header แล้วก็เทพื้น ลง หินประหลาด ไม้หมอนแล้วก็วางรางครับอีกหลาย step นะครับมันใช้เวลา 4-5 ปี นี่ครับก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็72ต้นได้ไป40ต้นละ151แม่กาหลวงนะครับ <coughs> เสียงแอดมินไปแล้ว นะครับเพื่อนๆบอกเสียงเบาพยายาม ให้เสียง ดังๆหน่อยนะครับ เสียงเลยแย่เลยนะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วย นี่คือบรรยากาศ151นะครับ151แม่กาหลวง นะครับ ตำบลแม่กานะครับ เพื่อนๆมาชมกันนะครับการทำงาน แล้วก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอ้เสียงไปแล้วนะครับ เสียงไปแล้ว บรรยากาศรอบๆนะครับ47นะครับ4เพีย47ต้นที่47ครับ ชมบรรยากาศ เราได้ไป40ต้นแล้ว นะครับ72ต้นเพื่อนๆนะครับปีกว่าๆได้ไป40ต้น นะครับ อัปเดตง่ายๆนะครับเอาเข้าใจง่ายๆแต่ละจุดนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยพร้อมป่าด้วยนะครับเขาจะไปเช็คพร้อมกับเรานะครับ เมื่อวานนี้พาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่ เสาต้นที่72เอาได้บาทเม็ดนะครับ พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เช้าๆนะครับอยู่ที่1151นะครับเพื่อนๆมาเช็คหัวปิ้นนะครับ เช็คหัวปิ้นว่าหล่อหัวปิ้นเสร็จก็ วางคานนะครับวางคาน นะครับก็เลยอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับยาวๆเลยนะครับ เสาขึ้น40ต้นนะครับ72ต้นขึ้นมา40ต้นละ นะครับเป็นรูปเป็นร่างละนะครับ เป็นรูปเป็นร่างละ ต้นแรกผ่านไปนะครับเช็คหัวปิด เสาคู่หนึ่ง รับคาน8คานนะครับ8แท่ง8แท่งปูนนะครับ8 girder นะครับเสาคู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็คานตัวหนึ่งก็52 ตันกว่าๆนะครับเพื่อนๆ เสาคู่หนึ่งนะครับรับ8แท่ง แท่งละ52 ตัน คิดตัวเลขกลมๆนะครับ แล้วเสา ช่วงหนึ่งก็30 เมตรนะครับ เพื่อนๆคิดตามนะครับ30 เมตร30 เมตร ช่วง151 72 ต้นนะครับ เพื่อนๆ72 ต้น72 ต้นก็เอา เท่าไหร่30 คูณใช่ไหม นะครับหาระยะกี่กิโลนะครับ151 72 ต้น152 92 ต้นนะครับ ระยะห่างของเสาก็30 เมตรเท่ากันนะครับ นะครับต้นที่2ละนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไปก่อนนะครับ